สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ธันวาขอขมาลาบวชพี่เอ ศุภชัย เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับธันวาสุริยจักร ถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าธันวานั้นเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานมากๆ มีความรับผิดชอบสูง มีนิสัยที่น่ารักและเป็นกันเองมากๆกับแฟนคลับ แถมยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกด้วยค่ะ ส่วนเรื่องหัวใจนั้นก็อย่างที่รู้กันดีว่าตอนนี้ธันวานั้นกำลังคบหาดูใจอยู่กับนางเอกสาวกรีนอัษฎาพร ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ศึกษาดูใจกันมานานหลายปีแล้ว แต่ว่าเรื่องของการแต่งงานนั้นยังไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆนั้นแห่อนุโมทนาสาธุกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าธันวานั้นได้เดินทางไปหาผู้จัดการชื่อดังอย่างเอ ศุภชัย เพื่อขอขมาลาบวช เดินทางเข้าสู่เส้นทางของพระพุทธศาสนา โดยพี่เอนั้นได้มีการโพสต์ IG ขณะที่ธันวานั้นกำลังคุกเข่า โดยมีพระสงฆ์กับพี่เอ ซึ่งธันวานั้นก็ได้มีการพูดขออโหสิกรรมจากพี่เอ ในฐานะที่พี่เอนั้นเป็นผู้จัดการส่วนตัวของตัวเอง โดยทางพี่เอได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า น้องธันวามาลาบวช โดยทางธันวานั้นได้พูดเอาไว้ว่า อะไรที่ผมเคยล่วงเกินด้วยวาจาใจ ผมก็ขอให้พี่เออโหสิกรรมให้ผมด้วย จากนั้นทางพี่เอก็ได้มีการพูดตอบกลับธันวาว่า พี่เออโหสิกรรมให้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ขอให้การบวชครั้งนี้ของธันวา ขอให้เป็นสะพานให้พระพุทธศาสนาเจริญ ขอให้บุญกุศลจากการบวช ขอให้น้องเจริญรุ่งเรืองนะคะ รุ่งเรืองไปในทุกที่นะครับ ครอบครัวด้วยพ่อแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ส่วนเรื่องกำหนดการบวชของธันวานั้นยังไม่ได้มีการประกาศออกมาแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งคงจะต้องรอทางธันวานั้นออกมาอัปเดตให้แฟนคลับได้รับทราบกันนะคะ แต่คงจะเร็วๆนี้ งานนี้ทำเอาแฟนคลับนั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นร่วมอนุโมทนาสาธุกับธันวาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับธันวาด้วยนะคะ กับการบวชในครั้งนี้ คอมเมนต์รัวๆเลยว่า อนุโมทนาบุญกับน้องธันวาด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญกับธันวาด้วยนะคะ สาธุสาธุ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ